โพดพวกอีหลีได้โทรมาอีกแล้วจุ๊มปอบ
สวัสดีครับไปรษณีย์ไทยยินดีให้บริการครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าต้องการติดต่อสอบถามบริการได้ไหมครับ
คอลเซ็นเตอร์ไหมเนี่ยครับ
ครับใช่ครับผมไปรษณีย์ไทยครับผม
ไปรษณีย์อีกแล้วนี่
ครับ
โอ้ย หากินได้จังสี่เนาะบัดเจ้าเนาะ
หาจริง ครับอันนี้ประทานโทษนะครับคอลเซ็นเตอร์นะครับไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ
ก็แกล้งคอลเซ็นเตอร์นั่นล่ะเขาเบิดยุคสมัยแล้วมื้อนี้เขาจับท่านเบิดแล้ว
ไอ้ตอนนี้ครับผมไปเราเป็นคอลเซ็นเตอร์ไปไปไทยนะครับผมเข้าใจไหมครับ
บ่มีดอกบ่มีดอก
ไอ้รู้จักไหมครับ
เดี๋ยวก็ว่าให้ไปแจ้งความอยู่ภาคใต้นู่นนี่นะเขาทั้งหูท่านเบิดแล้วอ้ายเออจะอยู่ไสนี่จะอยู่ประเทศไทยบ่
ครับ
คนไทยไหมนี่หรือยังไงเขาคุณโดนหลอกไปหรือยังไง
อ๋อไม่ใช่คนไทยครับผมไม่ใช่คนไทยครับคนออสเตรเลียครับ
เหรอ โอ
ครับผม้
โดนหลอกไปไหมเนี่ยหรือยังไงมีอะไรจะให้ผมช่วยได้ไหม
อะไรนะครับผม มีอะไรช่วยไหมมีตังค์ไหมครับ
มี
โอนเงินให้หน่อยได้ไหม
ได้เลยบอกหมายเลขบัญชีกับชื่อมา
ขอห้าร้อยพอครับ
อะไรนะ
ครับขอห้าร้อยพอครับ
โอเค เขาไม่ได้บังคับคุณใช่ไหมนี่หรือยังไง
โอนให้ได้ไหม อะไรครับ
เขาไม่ได้บังคับให้คนโทรมา
อะไรนะครับ
ปั่นมาป่วนอะไรใช่ไหมนี่
บังคับ ทำไมต้องบังคับครับแบบนี้
เออคนทำแบบนั้นเขาได้ตังค์เงินเดือนเท่าไหร่หรือยังไง
เราถามเนี้ยคุณไปพูดมาเราเราคุยผมเลย
อะไรนะ
คุณไปพูดมาเราคุยคุณเลย คืออะไรอ่ะ
อะไรไม่เข้าใจไม่ได้ยิน
ฮะไม่ได้คุยไปคุยมาเราคุยเราเนี่ยเหงาอ่ะ
อะไร ได้ยินบ่
โอ้ฟังไม่รู้เรื่อง
ฟังบ่ฮู้เรื่องดอกจะเว้าอีหยัง
ไม่ผมถามว่าเหงานะครับ
อ๋อ
ก็เหงาอยู่นะ
อะไรนะครับ
เหงาอยู่จ้า
อืมไม่สรุปสรุปโอนให้ไหมครับ ขอห้าร้อยพอครับ
คนอยู่ตรงไหนบอกก่อน ถ้ามาเอาเองนี่ได้เยอะกว่าห้าร้อย
อยู่ตรงไหน
อยู่ในไทยไหมนี่
อะไรครับผม ผมไม่ได้ไปหาผมได้เยอะกว่าผมได้ไปร้านนะครับ
อ๋อเป็นร้าน แค่นี้แหละเลิกโทรไปหาคนอื่นได้แล้วมันหมดยุคสมัยแล้วเขาจับได้หมดแล้วแหละ
แล้วคุณได้รู้ไหมว่าหมดยุคหมดยุคสมัย
เออ
คุณรู้ได้ไงครับ
ก็ไปหลอกคนอื่นมันก็
ข้ามยุคสมัยก่อน
มันเป็นบาปเป็นกรรมคุณเอ้ยเลิกเถอะจริง
ครับผมได้ไปหลอกคนไม่มีตังค์เลยครับผม
ๆจ้า
เราคนมีตังค์ครับ
<coughs>
ถูกไหมครับ
อะไรนะ
คนไม่ตังค์ผมไม่หลอกคนมีตังค์นะครับผมผมไม่ได้หลอกคนไม่มีตังค์ครับ
ทำเฉพาะคนไม่มีตังค์หรือคนมีตังค์อะไรทำไมมันฟังไม่รู้เรื่องจัง
ครับคุณได้ยินไหมครับ
ได้ยินแล้วได้ยิน
ผมว่าไปที่โทรศัพท์คุณแล้วครับผม
เออ
เขาบอกว่าหลอกแต่คนมีตังค์
ครับ
อ๋อหลอกแต่คนมีตังค์
เขาไม่ตังค์อยู่แล้วทำไมครับ ถามจริงนะครับผมไม่เอาหรอกครับ
โอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวทำธุรกิจต่อก่อน
ไม่เอาเหงา เหงาไม่คุยด้วย
แค่นี้แหละค่อยโทรมาใหม่บ๊ายบาย
มา มาแฟนหนุ่มที่เรียนคุณแต่
มีแฟนหรือยังน่ะ
อยากรู้
คุณคุณมีแฟนหรือยัง <laughs> วางเดี๋ยว อ่า
อันนี้คือเขาคุยเราแบบว่า เราพยายามคุยดีๆแล้วนะ
เออ
คือ มันไม่สามารถจะแก้ไขอะไรมัน เขาว่าย่อมล้มเลิกเขาว่าย่อมหยุดไหมเขาไม่หยุดไหม
แก้บ่ได้ อืม มันหยุดไม่ได้อ่ะ
เอารู้สึกว่าให้ไปตกอยู่กับคนแบบ คนคน คนบ่มีแต่ว่าต้องไปหากู้ยืมสินมาเพราะว่าย่านอีหลีนั่นนะ
เออ
สิว่า
เจ๊จังไหนเอาถ้าสมมติคนไม่ทันเหตุการณ์สมมติเป็นผู้เฒ่าผู้แถวอ่ะถ้าเป็นเบอร์แบบเกี่ยวกับ คน มีอายุที่บ่ฮู้อีหนูอีหนี่แบบ
อืม
สั่นเอาฉันสิถูกจับเป็นบ่ฉันสินั่นสินู่นนี่นั่นบ่จั่งซี้นะ
เออเอออยากผิดกฎหมายหรือเปล่าเพิ่นก็ย้านเด้เนาะผู้เฒ่าเนาะ
เออก็ย้านตัว สิเฮ็ดจั่งใด
อืมอยากให้
สองเนี่ยเหรอเด้เมื่อวานก็เป็นของละน้อยเนาะ
แม่นวันก่อน
มื้อนี้ก็เป็นของข่อยนี่ล่ะ
พี่น้องมัน มัน มันจับตัวไม่ได้จริงๆนะแบบเนี้ยมันมัน
มันมันเกินไป
ใช่ครับคือเราไปแจ้งความแล้วถ้าเราเสียไปเราแจ้งความมันเอาคืนไม่ได้จริงๆมันมันยากจริงแต่ว่าอยากให้ทุกคนเสพข่าวเรื่องแบบนี้ไว้เยอะๆเพราะว่าเวลาที่มีคนโทรมาเราจะได้รู้ทัน
แม่น เนี่ยเกี่ยวกับนี่มีแต่ว่าไปรษณีย์ไทยอันแรกที่รับมาเลยนี่ไปรษณีย์ไทยนี่คือ
ของนั่นก็มีมันมีหลายเขต
บ่ต้องไปนั่นเลยหนึ่งไปรษณีย์ไทยสอง
อืม ธนาคาร
ธนาคารสามโทรศัพท์ของคุณ
สามเบอร์โทร ใช่เบอร์โทร
จะถูกระงับเนี่ยอันหนึ่ง
เอออันนี้แมนครับพี่น้องครับ
อันอันจะจะถูกระงับนี่
พี่น้องที่รับชมคลิปเนี่ยคือฟังไว้ด้วยว่าอย่าเขาอย่าอย่าลงเชื่อใช่ไม่ไม่
อย่าหลงกล อย่าหลงเชื่อ สิว่าจั่งใดเนาะ
นะ เด็ดขาดเลย
ก็เนี่ยเป็นอุทาหรณ์เราก็เจอมาหลายแล้วแหละ
ถามว่าเรา ถามว่าเรา เขาปึกบอที่เขาหลงเสือ เขาก็บ่ได้ปึกเขา
มันก็บ่แปลกบ่ปึกเพราะว่าหนึ่งมันมีความกลัวด้วยกันทั้งหมด
ใช่
มันเป็น เอาอย่างน้อยๆแค่แค่ปกป้องเราไม่ใช่ว่ากลัวว่าจะมีความผิดหรอกอย่างน้อยๆเราแค่ปกป้องตัวเองว่าเอ้าฉันเคยอันนี้บ่ว่าฉันเฮ็ดผิดอีหลีบ่อิหยังสิแหม
อืม อืม
ความกลัวของคนน่ะเขาใช้เขาหากินในความกลัวของคน
ใช่ คือพวกนี้เขาจะเหมือนเขารู้จักจุดที่แบบว่าทำให้คนนั้นคนนั้นแบบว่า ย่านแล้วก็ตกเป็นขมับของ
แม่นตกเป็นเหยื่อของ
คนนั้น
ซุมนี่พอสมมุติว่าเราเนี่ยปุ๊บก็จะไปแจ้งความอย่างนั้นอย่างนี้ไม่อีรอบเดียวกันหมด ถ้าคุณไม่สะดวกแจ้งความเดี๋ยวเราจะโอนสายไปที่สน.ที่
อืม
เกิดเรื่อง
เออเดี๋ยวแจ้งความออนไลน์
เพราะว่าจะเป็นเชียงใหม่เอ่ย
เออ
ภาคใต้เอ่ยนู่นนี่นั่นพอเราไปไม่ได้ปุ๊บมันก็จะขู่เราเออคุณมีทรัพย์สินอะไรคุณเกี่ยวข้องกับธุรกิจมืดนะนู่นนี่นั่นมันสิเป็นมาอีรอบนี้เลยแบบเดียวกันหมดบ่มีเปลี่ยนแปลง
อืม อืม
ถ้าใครไม่รู้เรื่องก็คือโอ้ยฉันต้องนู่นนี่นั่นบ่ตอนฉันต้องนั่นนู่นนี่ก็ต้องดิ้นรนก็ต้อง ย้านเสียเวลาแน่ย้านถูกดำเนินคดีแน่นู่นนี่นั่นก็ตกเป็นเหยื่อแหละ
แม่น
ก็อยากฝากอยากเตือนนำแต่ซังเนาะ
อยากจะอยากจะฝากบอกคนที่เฮ็ดแบบนี้นำน่ะว่าบ่อยากให้เฮ็ดนะ
อืมมันจะมาโอ้อืมกับน่าเออเราน่าจะโอนเงินห้าร้อยเนาะให้มันเนาะแล้วก็ดูชื่อกับ
อืม อืม
เขาเรียกอะไรนะ
ชื่อบัญชีเหรอเอ๊ยชื่อ
ชื่อบัญชีเนาะแจ้งความเลยเด้นั่นเขาช่วยคนได้เยอะเลยนะ
อืม
ปิดบัญชีพวกคอลเซ็นเตอร์เนี่ยได้เลยนะ
แม่นครับคือบ่ไปหาเฮ็ดงานที่มันสุจริตสุจริตที่มันได้เงิน
เออ เขาเขากับพระพยายามหยอกดิพยายามบอกอยู่ดิมันกับหูโตอยู่ดิบ้านมันก็รู้
บ่ได้เออ ยังมากวนเราอยู่
ก็หูโตจากของ
บ่หลอกเอาเงินคนนี่มันเงินคนเอาไปใช้นี่มันมีความสุขปานใดเขาแต่ละคนกว่าจะหาเงินมาได้เนาะมาเอาเงินของเขาไปซื่อๆแหม
เนี่ย
บางคนเชื่อเป็นล้านอะไรเงี้ยโอ้โฮ
จริง
บ่น่าเฮ็ดจริงๆเนาะ
แสนหมดเป็นล้าน
แม่นครับมันสิมาได้
กับอีกอันนึงอยากฝากถึงอัน อันเล่นแอปหาคู่นี่ล่ะเข้าใจอยู่ดอกว่าอยากอยากอันนี้อยากอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
ปีกายปีก่อนแดนเซอร์วงเราก็เจอนะ
เหรอเขาเขาหลอกว่าจะ
เดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวจะเอ่ยชื่อให้ฟัง
เออประมาณว่ายังไง
เจอเจอสองคน ประมาณนี้แหละแบบ คนขาวผิวดีเป็นสจวตอยู่ต่างประเทศนู่นนี่นั่น
อืม
มาอีรอบเดียวกัน เขาเพิ่นก็ไปนำกันสองคนเลย
อืม
หลายคนรู้จักละโอนอ่า ในพัสดุเนี่ย มีเงินเยอะ แต่ว่าไม่สามารถเอาข้ามมาไทยได้
เออ
ติดตม
เอออันนี้คือเคยได้ยินเคยได้ยิน
เออ ติดตมคนโอน คนโอนอ่าให้ให้ตมได้ไหมหนึ่งหมื่นบาท เพื่อที่จะแลกเอาของมาให้คุณเนี่ยมูลค่าหลายแสนหลายล้าน
โอ้ยอันนี้เคยเจอครับเคยเจอเคยเจอคนใกล้ตัวด้วย
ปุ๊บก็โอนไปหมื่นหนึ่งพอเสร็จปุ๊บตมผ่าน แต่มันติดอะไรสักอย่างนี่แหละ ต้องเอามามาฟอกมาล้างเงินอะไรสักอย่างก็ต้องเสียอีกหมื่นห้ายังใช่ไหม
เออ
แต่ว่าเงินในนั้นอ่ะเยอะแน่นอนเนี่ย อีกแค่ด่านเดียวเนี่ย คุณก็จะได้เงินแล้ว ไอก็จะมาแต่งงานกับยู
เออ
คุณว่าอยากได้เงินตีเนี่ย ฉันอยู่สนามบินตอนเนี้ย ฉันไปหายูไม่ได้เนี่ย ฉันไม่มีเงินสดเนี่ย ฉันมีแต่เงินอยู่ข้างในเนี่ยเป็นเงินดำ
อืม
ก็โอนให้เขาอีกหมื่นห้า
แม่มันนี่
เป็นสองหมื่นห้าแล้วมันบอ
เออ
แล้วว่าแล้วเสียสามหมื่นห้าบอกว่า อีกหมื่นหนึ่งคืออย่างนี่หรอปะฉันข้ามมาหาอยู่ได้แล้วนะ แต่ต้องเนี่ยนี่แหละเสียให้ค่านะคนละสามพันห้าคน เป็นหมื่นห้าคนละห้าพันสามคน เขาจะปิดเรื่องนี้เขาจะเอาเงินไปฟอกให้อยู่คุณยูจะได้ทั้งหมดสามล้านหรือสิบล้านหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละเขาจะเอาความโลภเขามามามานี่
เออ
ก็ตกรอไปอีกหมื่นห้า เป็นเท่าไรเหรอ สามหมื่นสี่หมื่น ประมาณนี้เสร็จปุ๊บ คุณมารอคุณมาถึงหรือยังตัวให้ไปฮอดผลเด้
จ้ะ
เออคนก็ไป
ป๊าด
ตอนนั้นน่าจะเล่นอยู่กรุงเทพมั้งมันประจวบเหมาะพอดีเขาคุยกันมานานมาก
คือมันใช้ใช้เวลาเลยนะเนี่ย
เขาคุยกันแบบว่า I love you you love I คิดถึงคุณฉันจะมาหาคุณนะ คุณจะมาเอ่อคุณอยู่ไหน เออออกวันนี้คุณจะมาเมืองหลวงเมื่อไหร่คุณจะมา บางกอกเมื่อไหร่พอดีกับเขาจะไปเรียนกรุงเทพบางสินะฉันจะมาวันนี้เออพอดีฉันได้ไฟบินเที่ยวนี้เที่ยวนี้ฉันจะบินมาหาคุณนะจังสินะ
อืม อืม
กลับมาเสร็จปุ๊บ อยู่ไอ้นี่ไม่ได้อยู่ต้องโอนมาให้อีกสองหมื่นยังสินะ
อืม
ก็เริ่มแบบเอะใจ เริ่มเอะใจ ฉันจะไปรับคุณที่สนามบินคุณอยู่สนามบินไหนอยู่ไม่ต้องมาอยู่รอที่นั่นแต่เดี๋ยวไอจะไปเองอ่ะเริ่มละ
อืม
คือได้เงินละสี่หมื่นเด้
อืม
อยู่แค่โอนมาอีกสองหมื่นก็พอไอจะเอาเงินฟอก เนี่ยไม่ไปให้ยูเลยยูไม่เพราะว่าถ้าไอไปยูก็ต้องเสียเวลามามาฟอกเงิน มาไอ้นี่เงินเหมือนเดิมยังสินะ
อืม
เสร็จปุ๊บกันคุยไปคุยมาเลยยูโอนหรือยังนู่นนี่นั่นเอาไปเอามาก็คือบล็อกไปเลยจ้า
โอ้ยเนาะ
เสียเงินทั้งหมดสี่หมื่น
เสียพี่น้องอันนี้ก็เคยเจอเหมือนกันเป็นเป็นคนที่รู้จักโดยโดยแบบนี้แหละว่าเพื่อนอยู่ฝรั่ง สรุปก็เขาหลอกเสียโอ้ยเนาะเมื่อไหร่รูปแบบพี่น้องต้องรู้ให้ทัน
แมน
ก็
สมัยนั้นโอ้โห
การติดตามข่าวสารคือสิ่งที่จำเป็นมากๆครับทุกคน
ดีแต่ละเล็กแตกตึงแตกตึงแตกตึงเยอะ
ตะกี้เนี่ยก็เกือบโดนเพราะว่านั่นบ่รู้จักติดตามข่าวสาร
พี่สาวนี่ก็เกือบโดนช่วงนั้นเป็นข่าวอันนี้เยอะมาก
อืม
แล้วพอที่นี่อั่นพี่สาวก็คุยนำว่าเขาสิเอาเงินมาแต่งเป็นล้าน สิบล้านเขาสิเอาอั่นเงินมาอั่นสร้างบ้านให้
อืม
บัดนี้อันอันนี้รู้อั่น รู้อันนี้ไงก็เลยบอกว่า ตอนแรกนางเอื้อยเอื้อยแท้ๆเลยเอื้อยไก่นี่ล่ะ
เออ
บัดนี้เขาว่า นางเลยว่าสิไปรับอยู่สนามบินก็คือกันเลย
เออ
ก็เลยว่ามึงจะไปผู้เดียวเขาลงไปมึงนั่นเออบ่ไปผู้เดียวดอกก็เลยเอาน้าไปนำก็เลยบอกมันว่าถ้ามึงไปฮอดแล้วถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่า
อืม
อันเขาข้ามตมมาบ่ได้เขาให้โอนเงินไปให้ก่อน ห้าพันหมื่นสองหมื่นมึงอย่าไปหลงเสียเด็ดขาดนู่นนี่นั่นอันนี้คือหูมากไงก็เลยเว้ารับเว้ารัดให้เอื้อยฟังไปก่อน นู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บ สักพักโทรขึ้นมาตอนนั้นน่ะโอนเงินค่ารถไปให้เอื้อยเลย พันหนึ่งหรือสองพันละโอน โอนค่าแท็กซี่ไป เดี๋ยวเอื้อยโอนคืนว่าซั่นก็เลยก็เลยโอนไปให้เอื้อยเสร็จปุ๊บ นี่ล่ะ มึงเป็นหยังเธอ อันเป็นหยังที่อันตัวเว้าอีหลีเลยพะนะมันให้เอื้อยโอนไปก่อนโน่นนี่นั่นมึงตูถึกตัวแล้วมึงกลับมาเลยก็เลยว่า
อืม
รอบนี้เลยคันแม่นนั่น
โอ้เนาะ
อืมคันแม่นนั่นตกล้อคือโดน
พี่น้องต้องระวังไว้เด้อบัดนี้ครับ เอ้าโอเคครับพี่น้องครับถือว่าเป็นแบบว่าบทเรียนเป็นอะไรให้ทุกคนได้รับรู้ด้วยกัน จะได้ไม่ถูกหลอกจะได้ไม่ตกตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับทุกคนก็โอเคครับ
เมื่อกี้วัดวัดบ่ยืดเยื้อคือลาหน่อยดิลาหน่อยคุณฉันละวีกว่าจะเข้าเรื่องได้
อืม คุณชัดระวีก็คืออ้อมไปนู่น
อันนี้มาคือปัวเลย
โป๊ะเลย
พูดเลย มัน
เพราะนั่นน่ะเขาเรียกว่างปุ๊บไปเลย
เออจับโปะได้ไง
อืม
วางเลยเห็นไหมมันวางเลย
นะครับ
เอ้าคลิปนี้ก็ไว้สำเนียงพี่น้อง เตือนภัย คน
เตือนไป
น้องหยือ
ต้องเหยื่อโอเคครับอุ้ย
บ๊ายบาย